음악을 다시 만들기 시작했었
ไอดอลหนุ่ม Suga แห่งวงบอยแบนด์ชื่อดัง BTS นะคะถูกศาลในกรุงโซลของเกาหลีใต้ ตัดสินให้ต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงิน 15 ล้านวอนหรือประมาณ 360,000 บาท จากกรณีที่เขานะคะขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าขณะมึนเมาระหว่างเดินทางกลับบ้านค่ะ ซึ่งนี่เป็นการพิจารณาคดีแบบเร่งรัดนะคะ เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดเล็กน้อย จึงเป็นการถูกปรับหรือยึดทรัพย์ค่ะ โดยไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งค่าปรับจากการเมาแล้วขับในเกาหลีถือว่าค่อนข้างรุนแรงค่ะ นอกจากโทษทางอาญาแล้วยังมีโทษปรับตั้งแต่ 10 ถึง 20 ล้านวอนหรือว่าราว
음 악을 다 시 만 들기 시작했
250,000 ถึง 500,000 บาทค่ะ Suga หรือมินยุนกินะคะวัย 31 ปีค่ะ ถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังเจ้าหน้าที่ตรวจพบนะคะว่าเขานั้นล้มขณะขับขี่สกูตเตอร์ และพอตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดก็พบว่ามีปริมาณสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะหลังเกิดเหตุทางต้นสังกัดของ Suga อย่าง Big Hit Music ก็ออกแถลงการยืนยันข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ทั้งยังได้ลงโทษเขาตามระเบียบของบริษัทค่ะ ซึ่งทาง Suga เองได้ออกมาแสดงความเสียใจกับกรณีดังกล่าว พร้อมขอโทษที่ทำให้แฟนๆผิดหวังค่ะ ทั้งยังบอกด้วยนะคะว่าตัวเขาเองก็ประมาทที่คิดว่าการเดินทางแค่ระยะสั้นๆ และไม่ทันคิดว่าการขี่สกูตเตอร์ขณะมึนเมานั้นก็มีความผิดค่ะทั้งนี้นะคะตามกฎหมายของเกาหลีใต้พาหนะที่ติดเครื่องยนต์มีโทษเท่าเทียมกับการขับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ระหว่างมึนเมาค่ะ ซึ่งก็ทำให้การขับขี่สกูตเตอร์ได้รับโทษไม่ต่างกันนะคะ